สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการทำ transition ครับเดี๋ยวผมก็อาจจะเอาพวกโลโก้ต่างๆหรืออาจจะเป็นพวกภาพอะไรพวกนี้มาทำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะบอกเพื่อนๆว่าเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะเล่นอะไรยังไงประมาณไหนนะโดยเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับไปลองดูกันเลยครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำ transition นะครับ แต่เราจะเอาพวกอาจจะเป็นโลโก้ของเรา หรืออาจจะเป็นรูปภาพอะไรต่างๆเนี่ย เราจะลองเอามาทำเป็น transition ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาโลโก้ของผมเนี่ยที่ผมมีอยู่เนี่ยมาลองทำเป็น transition ดูนะครับ เพื่อนๆก็มีโลโก้ของเพื่อนๆเนี่ยโลโก้ช่องโลโก้อะไรก็แล้วแต่นะ ก็ลองลากมาวางดูนะ ผมก็จะลองทำดูก่อนนะ ผมก็ยังไม่ได้ลองมาก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็คือมาลองดูด้วยกันแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะทำสัก 10 เฟรมแล้วกันโลโก้นี้ ก็มาที่หัวของมันนะครับ แล้วก็กด Shift แล้วก็ลูกศรขวามือ 2 ทีนะ 10 เฟรม อ่ะโลโก้เรา 10 เฟรมแล้ว แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่เฟรมแรกของโลโก้เราเนี่ย โลโก้ของเพื่อนๆอาจจะทรงไหนก็แล้วแต่นะ ไอ้พวก transition เนี่ยมันเหมือนแค่แบบมีอะไรมากวนหน้าจอเรานิดเดียวเนี่ยแล้วก็ออกไปเนี่ยมันก็สามารถเป็น transition ได้หมดนะ เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะ เพราะว่า transition มันก็คือ transition รายการของเราเราจะตัดยังไงเราก็ตัดใช่ไหม แล้วเราก็อาจจะเอาโลโก้เราเนี่ยมาทำ transition ไปเลย ก็ลองดูนะ มาในส่วนของ effect control นะครับ แล้วก็ scale นะ เราจะทำเป็น scale แล้วกัน ก็เปิด scale ลงมานะ เราอาจจะดึงมันซูมขึ้นมาอย่างนี้ ซูมให้มันใหญ่สักนิดนึงอ่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกด toggle animation ของ scale นะครับ แล้วก็อาจจะ opacity ด้วยนะ opacity มันกดอยู่แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็มากด add keyframe มันเพิ่มไป opacity เนี่ย เราจะลดไปที่ 0% นะ พิมพ์เลข0ไปแล้วกด enter นะ แล้วก็มาในส่วนของจุดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็กดพิมพ์ไป 100 นะ opacity 100% แล้วก็เราอาจจะซูมตรงนี้มา อย่างนี้ แล้วก็มาที่ keyframe เกือบสุดท้ายก็ได้ แล้วเราก็กลับไปที่ตำแหน่งเดิมอย่างนี้ หรืออาจจะตำแหน่งไหนก็ได้ แล้วเราก็กด opacity เนี่ยไปที่ 0% แล้วก็ลาก 2 จุดหลังไปขวาสุด ลองเล่นดูนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็เหมือนมีอะไรมานิดนึงแวบๆไป ก็ถ้าเกิดใครมีรูปหรือโลโก้ใครเป็นอะไรยังไงเนี่ย มันอาจจะดูดีกว่าโลโก้ขาวๆของผมก็ได้นะ เพราะว่าโลโก้ของผมมันเป็นแบบ PNG มาอย่างเงี้ย เป็นขาวๆมา มันก็อาจจะประมาณนี้ หรือไม่ใครมาปรับแต่งพวกโอพาเนี่ยอาจจะให้มันอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็ไปกดก๊อปเนี่ย กดตัว opacity เนี่ย กด keyframe ของ opa ตัวเนี้ย ตัวกึ่งกลางนะ กดที่ตัวมันเนี่ย แล้วกด Ctrl C นะครับ แล้วก็อาจจะเลื่อนมาตรงตำแหน่งประมาณนี้ แล้วก็กด Ctrl V นะครับ ทำเพื่อเราจะคงที่ให้ไอความโปร่งแสงเนี่ยมันค้างนะ เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดู มันจะค้างความโปร่งแสง เพราะว่ามันอาจจะเฟดมาแค่นิดเดียวนะ แล้วก็ให้มันค้างความเข้มไว้ตรงนี้นะ ลองเล่นดูใหม่ อาจจะดูดีขึ้นนิดนึง ก็จะประมาณนี้เราอาจจะใช้การเด้งมาหรืออาจจะใช้วิธีไหนก็อาจจะแพนหรืออาจจะสไลด์มาอะไรอย่างไงก็แล้วแต่นะแต่อันนี้เราอาจจะซูมเข้ามาฟึบออกแล้วเราก็ไปใส่พวกเสียง sound effect อะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็วิธีหนึ่งนะก็ลบไปก่อนวิธีแรกแล้วก็ใครอาจจะมีพวกโลโก้อะไรก็แล้วแต่นะอาจจะเป็นโลโก้ผมเอาโลโก้นี้มาลองดูก็ลองทำเหมือนเดิมนะ ลองทำเหมือนเมื่อกี้นี้นะก็อาจจะทำให้มันเต็มจอสักนิดนึงนะแล้วก็กดตรงนี้กด OPA กด add keyframe แล้วก็ปรับไปที่0แล้วก็มาที่จุดกึ่งกลางปรับไป100หรืออาจจะก่อนก็ได้ก่อนแล้วก็เราก็ย้อนหลังไปอีกนิดนึงแล้วก็กด add keyframe เพื่อให้มันคงความเข้มไว้นะแล้วก็มาที่จุดกึ่งกลางย่อตรงนี้ลงไปประมาณนี้ แล้วก็มาที่ตำแหน่งนี้แล้วก็เพิ่มไปขยายไปอย่างนี้แล้วก็ OPA กดไป0ลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไง พอได้นะ ฟึบมันอาจจะเร็วไปหน่อยเพื่อนๆก็อาจจะไปปรับแต่งไอตัวโลโก้ของเราเนี่ยให้ช้ากว่านี้สักนิดนึงหรืออาจจะพอใจตรงนี้แล้วก็ได้นะจริงๆมันก็มาแค่แบบฟึบเดียวอ่ะมันก็พอแล้วอ่ะแล้วเราก็ใส่ sound effect มันก็จะดูดีของมันเองนะตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะแค่ใส่ sound มันก็โอเคแล้วอ่ะผมว่า ใครจะมียังไงก็แล้วแต่หรือวิธีที่3ลบออกไปใครจะมีโลโก้เป็นวงกลมก็เท่ไปอีกแบบโลโก้วงกลมก็ได้นะก็ลากมาวางผิดตัวตัวนี้โลโก้วงกลม ผมอาจจะไว้สักประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนกดที่ตัวมันมาที่ Effect Control กด Scale นะครับย่อลง ให้ไอโลโก้วงกลมเราเนี่ยมันอาจจะด้านบนด้านล่างเนี่ยให้มันพอดีจอหรืออาจจะเล็กกว่าจอสักนิดนึงก็ได้นะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนมาในส่วนของ position แล้วกันเราจะมาที่ Effect Control นะครับแล้วก็มาที่ position นะครับกด toggle animation ไปเลยนะกึ่งกลางนะครับกด position ไปเลยแล้วก็มาในส่วนของ rotation นะครับ แล้วเราก็เลื่อนเส้นนี้ไปที่เฟรมแรกแล้วเราก็ทำการหมุนนะครับหมุนไปทางอย่างนี้นะหมุนไปทางซ้ายนะ เราอาจจะเอาแค่ลบ90พอลบ90แล้วก็ให้เพื่อนเลื่อนครับเลื่อนในส่วนของ position นะครับเลื่อนออกไปทางซ้ายมืออย่างนี้ เลื่อนออกอย่างนี้ เลื่อนออกไปให้นอกจอเลย ลองเล่นดูนิดนึงมันก็จะปึ๊บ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 หมุนมาอย่างนี้ แล้วก็ให้เพื่อนเลื่อนเส้นไปเกือบสุดท้ายนะแล้วเราก็หมุนเลย หมุนอย่างนี้ หมุนไปที่90แล้วก็ เลื่อน position มันออกไปเลย ออกจากหน้าจอไปทางขวามือเลยนะแล้วก็เลื่อน2 keyframe เนี่ยไปหลังสุด แล้วเพื่อนๆลองเล่นดู นี่ ได้เหมือนกันนะ ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน อ่ะอาจจะไปใส่พวก directional blur ก็ได้นะ มาที่ blur เนี่ย แล้วก็ลาก directional blur มาใส่ เพื่อที่แบบทำให้มันดูเบลอๆนิดนึงนะ ก็มาในส่วนของเอฟเฟกที่เราลากมานะ blur range เนี่ยเราอาจจะลองลากไปดูไปสักนิดก่อนว่าเราควรจะใส่ทิศทางไหนนะ ผมอาจจะใส่ตรงนี้ไปที่ 90 แล้วกันนะ 90 แล้วตรงนี้อาจจะสัก 20 พอ เราไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดเยอะเดี๋ยวโลโก้เราเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยรู้เรื่อง อาจจะสัก 13 อ่ะ 13 น้อยไป 15 15 แล้วกันนะ ก็กด Blur Range Toggle Animation ไปเลยนะ กดตรงกลางนะครับ ในค่าที่ 15 นะ ตำแหน่งตรงกลางนะครับ แล้วก็มาที่หัวนะครับ กดพิมพ์หมายเลข0แล้วก็มาที่ท้ายนะครับ มาที่ท้ายของมันนะครับ มาที่ท้ายของมัน ถ้าเกิดมันมายากเนี่ย เพื่อนๆก็เอาเส้นมาไว้ก่อนท้ายนิดนึงก็ได้นะ แล้วก็พิมพ์ค่าเลข0ไป แล้วก็ค่อยลาก keyframe มันออกไป แล้วลองเล่นดูใหม่ มันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรอะแต่มันเวลาเรา play ดูอย่างเงี้ย มันก็จะดูเบลอๆนิดๆนะ หรือใครอาจจะใส่ค่ามันอีกสักหน่อยก็ได้อะ แล้วเราก็ไปใส่ Sound Effect เอานะ มันก็จะดูมีอะไรขึ้นมานะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ก็คืออาจจะเพื่อนๆอาจจะไปปรับแต่งอะไรกับยังไงก็แล้วแต่นะ แต่ผมก็อาจจะมาบอกเป็นแนวทางอ่ะ เผื่อเพื่อนๆอาจจะมีไอเดียอะไรของเพื่อนๆออกมาจากการทำพวกนี้ของผมก็ได้นะ อาจจะไม่ต้องมาทำเหมือนผมเลยก็ได้ หรืออาจจะทำยังไงก็ได้นะ ก็แล้วแต่กันไป ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับ Transition ที่ผมทำหรืออาจจะอยากให้ผมทำคลิปอะไรยังไง อยากให้สอนอะไรตรงไหนติดขัดอะไรคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ